อยากติดคุกเหมือนกันเลยคืออย่างนี้ นโยบายท่านผู้การตำรวจแห่งชาติเนี่ยท่านจะบอกให้ตำรวจเป็นอินฟลู
สวัสดีครับพบกับผมยุคลชนข่าวใครคืออินฟลูเอนเซอร์ปากสุนัขถึงทำให้บิ๊กเต่าประกาศออกมาอย่างชัดเจนว่าอยากจะลองติดคุกดูเหมือนกันนะครับใครไปทำให้บิ๊กเต่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการสอบสวนกลางเนี่ยของขึ้นได้ถึงขนาดนั้นนะครับคือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันมีอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังคนหนึ่งนะครับ ไปพูดในที่สาธารณะบอกให้ตำรวจเนี่ยระมัดระวังการให้ข้อมูลกับสื่อ เพราะอาจจะโดนผู้เสียหายเนี่ยเขาแจ้งความดำเนินคดีจนถึงขั้นติดคุกติดตารางไอเราก็ไม่แน่ใจนะครับว่าอินฟลูคนนั้นเนี่ยหมายถึงใครจะใช่ทนายเดชาหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆทำเอาบิ๊กเต่าของขึ้น บิ๊กเต่าให้สัมภาษณ์ประกาศกร้าวออกมาแบบนี้นะครับว่าคือถ้าพูดกันแบบนั้นนะตนเองเนี่ยก็อยากจะลองติดคุกดูเหมือนกัน ตอนนี้ผบ.ตร.ให้นโยบายนะครับว่าอยากให้ตำรวจเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นผู้นำผู้มีอิทธิพลในการทำความดีช่วยเหลือประชาชน หรือที่เรียกว่าอินฟลูเอนเซอร์ตำรวจแต่มันดันมีอินฟลูบางคนออกมาด่าหยาบคายพูดจาปากหมาท้าต่อยคนอื่นไปทั่วผมว่าอย่าเป็นเลยแบบนี้ดูไม่เข้าท่าครับ
อยากติดคุกเหมือนกันเลยนะคืออย่างนี้นโยบายท่านผู้การตำรวจแห่งชาติเนี่ยท่านก็บอกให้ตำรวจเป็นอินฟูท่านตำรวจให้เป็นผู้นำผู้มีอิทธิพล ในแนวความคิดในการทำความดีในการช่วยเหลือประชาชน แต่อินฟูบางคนเนี่ยนะครับเขาเรียกอินฟูเอียงซ้ายเอียงขวา อินฟูเอามันน่ะความคิดตัวเองเป็นหลักไม่ได้ยึดโยงกับพยานหลักฐาน ด่าหยาบหยาบคายๆนะครับ บางทีพูดปากหมานะแล้วโหจะท้าต่อยกันอะไรพวกนี้นะผมว่าอย่าไปเป็นเลย นะเรียกอะไรกับไม่รู้ผมดูแล้วไม่เข้าท่านะครับ อินฟูตำรวจคืออินฟูที่ช่วยเหลือประชาชนจริงๆนะครับ
บิ๊กเต่าพูดถึงใครว่าเป็นอินฟลูมีพฤติกรรมอย่างที่ว่าหวยดันไปออกที่ทนายเดชานะครับเจ้าตัวก็เลยอธิบายทำความเข้าใจแบบนี้ ในฐานะกัลยาณมิตรที่สนับสนุนการทำงานของตำรวจลองถามผบ.ตร.ดูนะครับว่าผมสนับสนุนการทำงานของตำรวจหรือไม่ สิ่งที่ผมแนะนำมาจากพี่น้องตำรวจและคุณอัจฉริยะเพื่อนซีของนายตำรวจบางคนไม่ได้คิดขึ้นมาเองแล้วก็ไม่ได้มีเจตนาร้ายการเป็นอินฟลูไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือทนายต้องพูดให้คนเชื่อแล้วก็เห็นผลงานดังนั้นตำรวจที่จะเป็นอินฟลูต้องใจกว้างอย่ามีข้อขัดแย้งกับบุคคลอื่นจะดีที่สุดครับ
รองเต่านะครับ ท่านก็ตอบนะครับ โดยที่ท่านยังไม่ได้ตรวจสอบข้อมูลอะไรเลย ว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ย ผมไม่ได้พูดแค่ว่าแถลงข่าวทุกวันแล้วติดคุกกำลังจะอธิบายว่าการแถลงข่าวมีความเสี่ยง ต้องใช้ความระมัดระวัง ผมฟังมาจากอัจฉริยะนะอัจฉริยะบอกมีความเสี่ยงเพราะเขาสนิทกับตำรวจเขารู้ตำรวจถูกฟ้องถูกอะไรเยอะ ผมเองก็มี FC ตำรวจก็บอกมาว่าตำรวจมีความเสี่ยงในการแถลงข่าว เพราะคนที่ได้รับผลกระทบ ก็ส่วนใหญ่เป็นผู้ต้องหานะเขาก็ต้องไม่พอใจว่า เอ๊ะคุณไปฟังมาเฉพาะผู้เสียหาย ยังไม่ได้ฟังผมพูดแล้วมาแถลงข่าวว่าผมทำผิดนั่นผิดนี่ ผมมีเส้นทางเงิน ผมฟอกเงินอะไรต่างนะ ผมโกงนั่นโกงนี่มันเสี่ยง ผมก็เลยเอามานั่งไลฟ์สดว่าระวัง แถลงข่าวทุกวันอาจจะติดคุกได้ แต่มันมีรายละเอียดก็คือมันมีความเสี่ยง แต่นักข่าวไปถามสั้นๆท่านก็คงจะโกรธก็เลยด่ากลับมาว่า อินฟูเนี่ยทนายอินฟูเนี่ยเป็นทนายเป็นอินฟูปากหมา ปากสุนัขอะไรก็ว่าไป ผมไม่โกรธนะครับ นักข่าวส่งมาผมก็ขำๆนะท่านด่ามานะครับ ท่านก็ไม่รู้ว่าด่าใครนะอินฟูปากหมา ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ
ฟังดูเหมือน จะเคลียร์กันแล้วนะครับแต่เขาพูดถึงเรื่องอะไรล่ะบอกว่าตำรวจเนี่ยเวลาพูดถึงคดีความอย่าไปพูดเยอะเกินไปมันมีความเสี่ยงอาจจะถูกผู้ต้องหาเนี่ยนะครับเขาแจ้งความดำเนินคดีแล้วก็กลับมาติดคุกติดตารางได้แน่นอนครับหนึ่งในนั้นก็คือคดีของคุณผู้หญิงชอช้าง หวานใจของอดีตรองนายกรัฐมนตรีตอนแรกเข้าไปพัวพันกับเงิน5เส้น10ล้านตอนนี้ชักบานปลายพันกว่าล้านจริงหรือไม่จริงประการใดถึงขนาดที่อาจารย์ธงทองนะครับบอกว่าหวานใจนักการเมืองมีเงินหมุนเวียนผ่านบัญชีเกือบพันล้านบาทใครเอ่ยไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้นะครับคือบิ๊กเต่าก็รับผิดชอบในคดีนี้ส่วนหนึ่งนะครับแต่หลักๆเนี่ยน่าจะอยู่ในมือของปปช.เพราะฉะนั้นเพื่อเกิดความเข้าใจถึงที่มาที่ไปเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณธนดลสุวรรณฤทธิ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ตอนนี้คุณธนดลพร้อมอยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณธนดลครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณยุคลครับ
ครับเอาตรงไปตรงมาเลยล่าสุดไร่ภูนับดาวเขาประกาศนะครับว่าเขาจะฟ้องทั้งแพ่งและก็อาญากับคนที่ออกมาเปิดโปงข้อมูลแล้วทำให้เขาเสียหายตรงนี้คุณธนดลในฐานะที่เป็นคณะทำงานชุดแรกเนี่ยหวั่นวิตกไหมครับ
ฟ้องเลยฮะ
ฮะ
ผมไม่กลัว
ท้าฟ้องเลยเหรอเนี่ย
แน่จริงคุณฟ้องมาเลยพยานหลักฐานของผมอะ แล้ว ว่ากระบวนการเหล่านี้มันมีอะไรคณะทำงานผมเนี่ย
ครับ
มีปปป.มี DSI มีตำรวจป่าไม้และมีปปง.มีตำรวจไซเบอร์นะครับ
ครับอืม
ถ้าเราทำงานเนี่ยมีตำรวจที่เป็นมืออาชีพอยู่แล้ว และตำรวจชุดที่ทำเนี่ยก็เป็นตำรวจที่เราเห็นตามภาพข่าวที่เวลาไปจับทุจริตพวกนายกอบต.ต่างๆนะครับ
อืม ครับ
และพี่ๆทุกท่านน่ะ เป็นระดับพันตำรวจเอกกันทั้งนั้นนะฮะ
อืมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสิ่งที่ผมพูดแล้วมันไม่จริงเนี่ยก็ฟ้องมาได้เลยครับ
ครับไม่มองว่าเป็นการท้าทายเหรอครับหรือว่าท้าชนเหรอครับพูดแบบนี้
ผมชนอยู่แล้วครับ
อืม
ผมไม่กลัวหรอกครับจริงๆแล้วเนี่ยตัวเขาเองทำผิดเนี่ย
ครับ
ควรที่จะแก้ไข นะครับแล้วก็ทำตามนโยบายของรัฐและทำทุกอย่างให้มันถูกต้องมันถึงจะไปด้วยกันได้
ครับ ผิดตรงไหนเพราะล่าสุดไล่ภูนับดาวบอกว่าเขาทำศูนย์เกษตร
แต่เรา
เพื่อการเรียนรู้นะเช่าที่ดินของสปก.อย่างถูกต้องตามกฎหมายครับ
ไอ้ตอนนี้มันอาจจะไม่ผิดถ้าเราฟังดูเพราะมันมีสัญญาถูกไหมครับ
ใช่ครับ
สัญญาเนี่ยออกเมื่อวันที่11กันยา
ใช่ครับ
ปี67แต่ผมเนี่ยได้ลงพื้นที่ไปครับ
อ่า
เมื่อวันที่29พฤษภา
อ่าฮะ
ก่อนที่มันจะออกสัญญาไงฮะ
ครับอือฮึ
พอก่อนออกสัญญามันก็เป็นสปก 4-01 แล้วสปก 4-01 เนี่ย คุณจะมาทำเป็นอาคารอย่างนี้เหรอคุณจะทำมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวคุณจะมาทำมาเป็น ไอ้เก็บเงินคนคนละ 1,800 คนละ 2,000 อย่างนี้เหรออย่างนี้มันเรียกศูนย์การเรียนรู้หรือเปล่าไม่ใช่
อ๋อหมายถึงว่ามัน
อย่างนี้ผมดูแล้วเก็บเงิน
ไม่ตรงปกเหรอฮะบอกว่าเป็นศูนย์เกษตรกรรมแต่จริงๆเหมือนกับเป็นรีสอร์ทที่พักคุณธนดลยืนยันแบบนั้นใช่ไหมฮะ
ก่อนหน้าที่เขาจะได้สัญญาพอผมลงพื้นที่ลงไปจับลงไปตรวจสอบเนี่ยสปก.สระบุรีเนี่ยแทนที่จะเพิกถอน แล้วก็สั่งให้ปรับพื้นที่ ถ้าไม่ปรับพื้นที่ไม่รื้อถอนก็ดำเนินคดีถูกไหมครับตามขั้นตอนมันเป็นอย่างนั้นแต่นี่คุณ
ครับ
กลับไปออกสัญญาเช่าไง กลับไปออกสัญญาเช่าเมื่อที่11กันยาทำให้พื้นที่ดังกล่าวเนี่ย มันเป็นอะไรจากที่มันผิดกฎระเบียบของสปก.เนี่ย มันกลายว่าเป็นถูกของสปก.ไปเลย
เดี๋ยว
เท่านั้นไม่พอนะ
มีเจ้าหน้าที่สปก.ออกสัญญาเช่าให้เหรอครับแบบนี้มันต้องมีคนออกให้
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับสปก.เนี่ยนำเรื่องเขาคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินจังหวัดสระบุรี โดยมีรองผู้ว่านั่งเป็นประธานอยู่ แล้วก็มีคณะกรรมการอีก 8-9 หน่วยงาน แล้วทุกคนน่ะ ก็ลงมติกันว่า สามารถให้ภูนับดาวเนี่ย เช่าได้โดยเข้าเป็นในรูปแบบของคณะกรรมการแต่คนที่นำเรื่องไปเข้าเนี่ยเป็นปฏิรูปที่ดินจังหวัดสระบุรีครับที่ชื่ออรุณ
อือฮึ อรุณเป็นเจ้าหน้าที่สปก.เหรอครับ
ถูกต้อง เป็นปฏิรูปที่ดินปฏิรูปที่ดินก็คือเป็นสปก.จังหวัดสระบุรีเนี่ยแหละครับ
อ้าวแล้วไปออกสัญญาเช่าได้ยังไงครับเพราะว่าสปก.ทำเพื่อการเกษตรมันทำรีสอร์ทไม่ได้นี่ครับ
ก็ถูกไงฮะ แล้วมันไปออกได้ยังไงอ่ะ ตอนนี้อรุณก็ต้องโดนตั้งกรรมการสอบแต่เราย้ายอรุณมาตั้งแต่เดือนที่แล้วนะย้ายออกนอกพื้นที่มาแล้วนะครับ
ครับ อือฮึ
พอเรารู้ว่าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็มีการสอบสวน ว่าการปฏิบัติหน้าที่ของอรุณเนี่ยถูกต้องหรือเปล่า
ครับอรุณเป็นแค่เพียงเจ้าหน้าที่สำนักงานปฏิรูปที่ดินของจังหวัดกล้าทำขนาดนี้เลยเหรอมีเบื้องหน้าเบื้องหลังไหมเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ครับ ก็ทำไปแล้วไงฮะ แต่กล้าทำหรือเปล่าไม่รู้แต่ทำไปแล้วไง
ครับ
พอทำไปแล้วไอ้สิ่งที่คุณทำเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดผิดคุณก็ต้องรับโทษ
ครับ
เท่านั้นเองฮะไม่ได้มีอะไรแต่ประเด็นก็คือมันไม่ควรที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ที่เกิดขึ้นเนื่องจากคนที่ทำงานอย่างผมเนี่ยกว่าจะขับรถกว่าจะนั่งรถกว่าจะคณะทำงานลงพื้นที่ไปตรวจสอบกันได้เนี่ย แล้วก็จะไปจับไปออกข่าวให้พี่น้องประชาชนก็เห็นว่าเราจะปราบปรามอย่างจริงจังแต่สุดท้ายเนี่ยกลับมามีข้าราชการเนี่ย ที่ไปช่อฉนอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะเสียกำลังใจหมดเลยแล้วถามว่ามีเบื้องหน้าเบื้องหลังไหมมันมีครับ
อืม ครับ
มันมีเบื้องหลังก็คือมันมีบุคคลที่ชื่อวิชิตปังศรีสกุลเนี่ย ก็ได้แอบอ้างผู้ใหญ่แล้วก็ลงไปประสานงานกับอรุณว่าผู้ใหญ่สั่งมาให้ลงพื้นที่มานะแล้วก็ไปวัด ที่กับอรุณที่ภูนับดาวแล้วก็ไปขึ้นเรื่องในเรื่องของสัญญาเช่าที่เข้าคณะกรรมการครับ
ครับครับผู้ใหญ่ที่แอบอ้างนั้นเนี่ยนะครับเป็นระดับไหนครับ
ก็ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะเราอย่าไปพูดถึงท่านเลยท่านไม่รู้เรื่องที่คุณวิชิตปังศรีสกุลที่เอาไปอ้างนะฮะ
อ่าฮะ ครับครับอ๋อเอาไปอ้างก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่สำนักงานปฏิรูปที่ดินเนี่ยยอมทำให้ถูกไหม แบบนั้นป่ะกลัว
เข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นแต่ผมเนี่ยก่อนหน้านั้นผมได้โทรไปคุยกับคุณอรุณว่าให้เพิกถอน คุณอรุณก็ รับปากผมว่าจะเพิกถอนแล้วไปมากลับออกสัญญาเช่าได้ยังไงผมก็งงเหมือนกันครับ
ครับ
แต่นั่นไม่พอหรอกคือถ้าคุณอรุณทำผิดคุณอรุณก็ต้องรับกรรมอ่ะผมไม่ยอมนะ
ครับ
เรื่องเนี้ย
เอาละตรงนี้พอเริ่มเข้าใจแล้วแล้วทีเนี้ยมันไปเกี่ยวข้องกับคุณชอช้างหวานใจของนักการเมืองได้ยังไงครับเนี่ย
คือที่มันเกี่ยวข้องเนี่ยตำรวจเนี่ยที่เป็นคณะทำงานเนี่ยเราก็ได้มีการสืบสวน ทางเชิงลึกแล้วเราก็พบว่าที่ดินดังกล่าวเนี่ยมีการเปิดบริษัทภูนับดาว 2021 ครับ
อือฮึ
โดย ก่อสร้างอาคารใหญ่ๆที่เป็นร้านกาแฟ มูลค่าหลายสิบล้านบาท
อือฮึ
แล้วก็มาเปิดบริษัทภูนับดาว 2021 อันนี้แหละมันเข้า ในเรื่องของการใช้ที่ดินของรัฐ พอเราก็เลยสืบสวนต่อว่ามีใครเกี่ยวเนื่อง เกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้บ้างครับเราก็ไปเจอถึง8คนเลยครับ
อือหือเป็นแก๊งเลย
แล้วคุณชอช้างก็เป็นหนึ่งใน8ครับ
ครับ อืม
ครับประมาณนี้ฮะ
ช อช้างเป็น1 ใน 8นะครับ
ถูกต้องครับ
แล้วมีการพากันไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ในป่าอะไรแบบนี้เนี่ยข้อมูลข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับ
คือทางการสืบสวนของเราเนี่ย เราพบว่า คุณวิชิตเนี่ย มีคุณวิชิตประยุหานาวิชัยเนี่ยมีพี่ชาย
ครับ
ที่ เป็นรองหัวหน้าพรรคการเมืองหนึ่ง
อ่า
นะครับแล้วก็เมื่อปี 65-66 เนี่ยก็มีกระแสข่าวว่า พี่ชายของคุณวิชิตเนี่ย ก็จะได้เป็นแคนดิเดต รัฐมนตรีในพรรคพลังประชารัฐ
อือฮึ
อันนี้เราก็ไปสืบต่อว่า ไอ้เรื่องราวความเชื่อมโยงมันเป็นไงเราก็รู้ว่าอ๋อคุณชอช้างเนี่ยแหละ เป็นคนที่พา พี่ชายของคุณวิชิตเนี่ยไปพบกับ หัวหน้าพรรคของพรรคนี้
อืมครับ
อันนี้จะเจอจุดเชื่อมโยงแล้วก็มีคนเห็นว่าคุณชอช้างเนี่ย ก็เข้ามาที่ภูนับดาว
ครับ
พอทางการสืบสวนของเราเป็นอย่างนี้ปุ๊บ ทางปปทเนี่ยก็รับว่าเป็นแม่งานหลัก เพราะว่าคุณชอช้างเนี่ย ในอดีตก็เป็นข้าราชการที่ปปทมีที่จะมีอำนาจในการสืบสวนสอบสวน แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ปกไปออกเอกสารโดยไม่ชอบปปทเขาก็สอบเรื่องพวกนี้อยู่ครับ
ครับ
เขาก็เลยมีหนังสือไปเชิญ คุณชอช้างมา แล้วก็ผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดมาแต่ก็ไม่มีใครมาเลย
อืม
เขาเชิญไปถึง2 ครั้งนะครับไม่มาเพื่อจะมาสอบถามว่าความเกี่ยวเนื่องมันเป็นยังไง แล้วไอ้เรื่องเส้นทางการเงินมันเป็นแบบไหนทำไมมันถึงเข้าบัญชีคุณอย่างเงี้ยฮะเขาก็เรียกมาสอบถามพอเรียกมาสอบถามแล้วไม่มาพอไม่มาปุ๊บ
ครับ ครับ
ในเรื่องของคดีอาญาเนี่ยปปทก็เลยส่งปปชไปตั้งแต่เดือนสิงหาแล้ว
อืมครับ
มีหลักฐานการส่งไปที่ปปชเดือนสิงหาและส่วนของคดีแพ่งเนี่ยก็รายงานไปที่ปปง เพราะว่าความผิดการบุกรุกที่ดินของรัฐเนี่ยอันมีลักษณะเป็นการค้าเนี่ยมันไปเข้าพรบฟอกเงินปี
ครับ
2542 มาตรา 3 วงเล็บ 15 ครับ
อือฮึอือฮึก็คือยึดทรัพย์ด้วยนะแบบนี้
ถูกต้องครับมันก็เลยเป็นที่มาว่าชอช้างเกี่ยวข้องอะไรด้วยจริงๆมันมีสตอรี่อะไรมากกว่านี้
ชอช้างที่บอกว่าไปเจอ นอกเหนือจากปฏิสัมพันธ์ที่ว่านั้นแล้วเนี่ยนะครับเส้นเงิน5เส้นเส้นละ2ล้าน10ล้านมันมีการชี้แจงออกมาแล้วไม่ใช่เหรอครับว่าเป็นหุ้นกู้ครับ
คุณชี้แจงมาอย่างเงี้ยมันเรื่องที่ดีแล้วก็ขอขอบคุณบริษัทศรีสวัสดิ์เป็นอย่างมากด้วย แต่เท่านั้นนะปปงเนี่ยถ้าเขาจะดูเนี่ยเขาไม่ได้ดูแค่นี้หรอกเขาดูว่าคุณใช้เงินอะไรไปซื้อ
อืม
10 ล้านเนี่ยคุณใช้เงินสดหรือเปล่า
ครับ
คุณใช้หรือเงินจากบัญชี แล้วคุณเอามาจากไหนอ่ะ แต่ตรงเนี้ยคุณก็ต้อง declare ให้ได้มันไม่ใช่ว่า10 ล้านเป็นหุ้นกู้ แล้วก็ declare ที่เราฟังเนี่ยเราฟังแต่ศรีสวัสดิ์ที่มาอธิบายถูกไหมเรายังไม่ได้ฟังชอช้างอธิบายเลย
ใช่ครับ อือฮึ
ผมยกตัวอย่างนะ ถ้าเงินตรงนี้มันเป็นเงินสด ที่มันได้มาโดยไม่ถูกต้องและเอาเงินสดเนี่ยไปซื้อหุ้นกู้เนี่ยโดยผ่านเข้าธนาคารแล้วธนาคารก็โอนเข้ามาเข้าบัญชีตัวเองจากเงินที่ผิดกลายเป็นเงินที่ถูกอย่างนี้เขาเรียกฟอกเงินไหมครับ
อืมครับ แต่ชอช้างเท่าที่ดูประวัติเขาก็เป็นคนทำมาหากินนะเปิดบริษัท2บริษัทร่ำรวยเลยนะฮะ
คนที่เป็นอย่างนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรคุณ declare ได้ก็คือจบแต่มันมีเบื้องลึกเบื้องหลังมากกว่านั้นครับที่ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังสืบสวนสอบสวนอยู่
ครับครับ กระบวนการยุติธรรมตอนนี้เข้าใจว่าคดีอยู่ในมือของปปช.มันจะมีความคืบหน้าถึงขนาดแจ้งข้อหาออกหมายเรียกอะไรยังไงเนี่ยเพิ่มเติมบ้างไหมครับเท่าที่ทราบครับ
คือในส่วนของคดีอาญาเนี่ยก็อยู่ที่ปปช.แต่ในส่วนของคดีแพ่งเนี่ยทางปปท.ก็รายงานไปปปง.ปปง.เขาก็ทำอยู่ครับ
อือฮึครับ
ประมาณแต่ผมจะพูดอะไรมากไม่ได้เดี๋ยวไปก้าวล่วงการทำงานของหน่วยงานต่างๆซึ่งมันอยู่นอกเหนืออำนาจผมไปแล้วครับ
ครับครับคนดูเขาก็สงสัยไงครับพอมันเป็นเรื่องที่ไปเกี่ยวข้องกับบิ๊กการเมืองกลัวว่าเดี๋ยวพอโอ้โหขึ้นต้นมาเนี่ยนะครับเป็นเรื่องราวใหญ่โตแต่สุดท้ายเดี๋ยวเงียบหายไปอีกแล้วครับ
ที่ยุคลให้พี่น้องประชาชนอดทนไว้
ครับ
อาทิตย์สองอาทิตย์เดี๋ยวมี big surprise แน่นอนครับ
เหรอ2 อาทิตย์ big surprise ถึงขนาดออกหมายจับเลยอย่างนี้ไหมเหมือนคดีใหญ่ๆอะครับ
ครับ เดี๋ยว ผมไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวรอให้มันเกิดขึ้นแต่เดี๋ยวผมเนี่ยจะเป็นคนเดินนำหน้าเอง
ครับครับอีกสิ่งหนึ่งคำถามสุดท้ายและคอการเมืองเขาวิพากษ์วิจารณ์กันว่านี่มันเหมือนเป็นเกมการเมืองเป็นการเอาคืนกันทางการเมืองมากกว่าที่จะดำเนินคดีจริงๆอะครับ
ครับผม มัน เป็นการเมืองยังไงคนที่ชี้ให้ผมลงไปจับภูนับดาวนี่ก็คือ คุณชัยวัฒน์คุณอัจฉริยะ แล้วก็พี่ชีวภาพนะครับ
อืม ครับ
ผมไม่เคยรู้ว่าที่ตรงนี้มันมีตรงนี้อยู่เลยนะครับ
อือฮึ
พี่ชีวภาพเขาลงพื้นที่ไปก่อนผมนะพี่ชีวภาพลงไปวันที่7 พฤษภานะครับ
ครับ
แล้วพี่ชีวภาพก็ประสานงานผ่านพี่อัจฉริยะเรืองรัตนพลตอนนั้นพี่อัจฉริยะเนี่ยมาเป็นคณะทำงานของผมอยู่
ครับ
แล้วพี่อัจฉริยะก็เอาเรื่องนี้เข้าในที่ประชุมผมยังไม่รู้เลยว่าจะเจอชอช้างจะไปเจอใครต่างๆนานายังไม่รู้เลยกันว่าจะเจอคุณวิชิตประยุหานาวิจัยพอลงพื้นที่แล้วไปตรวจสอบแล้วก็เราถึงเจอเพราะว่ามันเปิดเป็นบริษัทภูนับดาว
อืม
2021 ไงครับ
ครับครับโอเคโอเคอ่ะอีก2 สัปดาห์มี
มันมีที่มาที่ไปครับเราอธิบายได้อยู่แล้วแต่เดี๋ยว
ครับ
อีก2 อาทิตย์นะพอ big surprise เสร็จเดี๋ยวผมจะแถลงข่าวทั้งหมดให้พี่น้องประชาชนได้กระจ่างเลย
อ่ะเดี๋ยวรอติดครับ
ส่วนเรื่องที่ พี่น้องประชาชนหรือว่าคอการเมืองจะคิดว่ามันเป็นการเมืองอันนี้ห้ามความคิดเขาไม่ได้ครับ
อืม
แต่เรารู้ตัวเราอยู่แล้วว่าเราทำอะไรครับ
โอเควันนี้ชัดเจนเดี๋ยวรออีก2 สัปดาห์ big surprise วันนี้ต้องขอบคุณคุณธนดลมากนะครับ
ครับ ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับทีนี้เรื่องของคดีก็อย่างที่ผมบอกไปหรือว่าคุณธนดลบอกเมื่อสักครู่นะครับว่าตอนนี้ปปท.เนี่ยนะครับส่งสำนวนคดีให้กับปปช.ไปแล้วนะครับเป็นคดีอาญานะฮะเมื่อวันที่15สิงหาคมที่ผ่านมาล่าสุดนักข่าวไปเช็คกับคุณวิทยาอาคมพิทักษ์ทำหน้าที่ประธานปปช.นะครับท่านบอกกันนะครับว่าจะต้องหยิบเรื่องดังกล่าวขึ้นมาพิจารณาหรือไม่เพราะอาจเกี่ยวข้องกับหวานใจของบิ๊กการเมือง ต้องไปดูว่าที่ผ่านมาคนคนนั้นเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือไม่ซึ่งหากเป็นเจ้าหน้าที่รัฐก็จะเป็นอำนาจของปปช.ต้องดำเนินการตามหน้าที่ครับ
ตรงนี้ยังผมยังไม่ได้รับทราบรายงานเลยครับ อาจจะอยู่ในชั้นของเจ้าหน้าที่เบื้องต้นอยู่ครับ
อาจจะต้องมีการตรวจสอบไหมคะเพราะว่ามันมีกระแสเรื่องของอาจจะไปเกี่ยวข้องกับหวานใจที่แบบอาจจะเป็น อดีตบิ๊กการเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะต้องหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาพิจารณา
ต้องไปดูฮะดูว่าในส่วนของผู้ที่เกี่ยวข้องเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือไม่ยังไงนะครับ ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐและอยู่ในอำนาจหน้าที่ของปปช.ก็ต้องดำเนินการไปตามหน้าที่ครับก็ยัง
นี่ฮะก็คือชอช้างนั้นเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือไม่ในขณะที่กระทำความผิดเมื่อสักครู่ถ้าผมฟังไม่ผิดนะคุณธนดลเนี่ยให้ข้อมูลว่าชอช้างเนี่ยเป็นมีสถานะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐด้วยนะ เพราะฉะนั้นปปช.ก็ต้องลงไปจัดการ บิ๊กเต่าก็พูดถึงชอช้างเหมือนกัน ว่าเป็นดุลยพินิจของปปช.ว่าจะมอบหมายใครเป็นผู้ทำคดีและหากได้ทำคดีนี้ก็ไม่ลำบากใจต้องดำเนินคดีกับบุคคลที่ปรากฏเป็นข่าวเพราะพูดตั้งแต่แรกที่มีการเข้าตรวจค้นบริษัทภูนับดาวแล้วว่าถ้าพบความผิดก็ให้ดำเนินการได้เลยเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดูครับ
ความตั้งใจของเราอยากจะทำตั้งแต่ชั่วโมงแรกที่เข้ามาแล้วนะครับแต่สำนวนก็ถูกไปอยู่ที่ปปช.เพราะมันเป็นเรื่องทุจริตของข้าราชการกับนายทุน มันเป็นเรื่องของพยานหลักฐานผมบอกว่าเรายังไม่รู้หรอกมันมีเส้นเงินไปเส้นเงินนั้นมันไปพอไปแล้วเนี่ยมันไปด้วยเรื่องอะไร มันมีการจ่ายเงินไปให้ กรรมการผู้บริหารบริษัทให้บริษัท ให้ประธานกรรมการโอนตรงหรือเปล่าหรือโอนจากบริษัทพอโอนด้วยอะไรแล้วเงินเนี่ยมันมาจากไหนอะมันโอนไปเพราะอะไรมันมีที่มาที่ไปของมันนะเราก็ต้องดูเส้นเงินนะจากข้อมูลที่เราได้มาจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ เส้นเงินถึงแต่ไม่รู้ว่าจะเข้าข่ายความผิดหรือเปล่าเราไม่รู้
ยอดเงินเยอะไหมครับ
ก็ชอช้างก็10 ล้านตามที่เคยบอกไปเรายังไม่แตกเราเห็นแค่คร่าวๆจากข้อมูลที่เชื่อถือได้นะคือให้อำนาจเต็มเรา
เราสามารถทำได้เลยใช่ไหม
ขออำนาจเต็มเราก็อยากทำ
ชอช้างก็เชื่อมโยงไปถึง อดีตรองนายกรัฐมนตรี หรือว่าบิ๊กการเมืองนะครับ อีกคนหนึ่งซึ่งต้องไม่ลืมนะครับนั่นก็คือคุณสามารถที่ผ่านมาก็ถูกตั้งข้อสันนิษฐานว่ามีความสนิทสนมกับบิ๊กการเมืองคนนี้เหมือนกันทั้งปีกซ้ายแล้วก็ปีกขวา ล่าสุดเจ้าตัวถูกดำเนินคดีฐานฟอกเงินเรียกเงินจากดิไอคอนกรุ๊ปผ่านบัญชีแม่2.5 ล้านกับ 500,000 รวมเป็นเงิน3 ล้านบาทอันนี้เป็นก้อนที่ตรวจสอบพบเจอและก็อาจจะมีก้อนมากกว่านั้นปัจจุบันถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะครับประกาศอดข้าวมาตั้งแต่วันแรกแต่ปัจจุบันนั้นร่างกายอ่อนเพลียแล้วก็มีความเครียดจึงประกาศแล้วนะครับว่าไม่อดอาหารต้องทานอย่างน้อยวันละ1มื้อเนื่องจากคุณพ่อแล้วก็คุณแม่มีความเป็นห่วงอยากจะให้มีกำลังวังชาต่อสู้คดีครับ
ก็โดยหลักเนี่ยคุณพ่อเป็นห่วงเรื่องสุขภาพ ก็มีการคุยกันเนี่ยก็พยายามจะให้คุณสามารถเนี่ยกลับมาทานข้าวเหมือนเดิม แล้วก็วันนี้ก็เหมือนคุณสามารถให้สัญญาคุณพ่อว่าจะทานข้าว จริงๆอาการก็จะเหมือนเดิมครับ ก็คืออ่อนเพลีย คุยแล้วอาการอิดโรยครับ เหมือนคนขาดสารอาหาร คนไม่มีชีวิตชีวาครับแต่หลังจากนี้ไปเดี๋ยวก็ต้องดูอาการว่าอาจจะดีขึ้นก็ได้ เพราะว่าที่พูดคุยกับคุณพ่อคือเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นว่าให้กลับมาทานข้าวอย่างเงี้ยครับแล้วผมเล่าให้ฟังว่ามันมีข่าวอย่างนี้มีการเข้ามาจะแจ้งข้อกล่าวหาเรื่องกรรโชก แต่คุณสามารถก็บอกว่าจริง ๆ มันเป็นเรื่องการจ่ายค่าที่ปรึกษากัน ก็คือว่าเหมือนเขา คือคุณสามารถบอกว่าเขาไม่ได้ไปกรรโชกใครอ่ะ คือเขาไม่ได้ไปกรรโชกไม่ได้ไปหลอกใครครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือยุคลชนข่าวอีก2 สัปดาห์เรามาติดตามกันนะครับว่าคดีนี้จะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์ไปถึงนางสาวชอช้างจริงหรือไม่จริงประการใดเราจะพักกันแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับช่วงหน้าอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนตามกันต่อแบบยาวๆกับเนชั่นทันข่าวค่ำครับ